สวัสดีครับ ผมการนะครับ ก็ได้มาหนึ่งกล้องนะครับ กล้องนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมูลมานะครับ เป็นกล้องแดงนะครับ รวยปลดหนี้เหมือนเดิมนะครับ ดูกันครับว่าประมูลอะไรมานะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็น อัลปาก้าหน้ากากทองคำนะครับ อีกองค์นึงนะครับที่ประมูลมา องค์ที่แล้วนะครับ เลี่ยมกรอบแล้วนี่ครับ ส่วนอันนี้ครับ นี่ครับ มันจะคนละสีกันเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นลงยาแดงครอบน้ำเงินนะครับ หน้ากากทองเหมือนเดิมครับ เลขโค้ดเห็นชัดไหมครับ นี่ครับ เลขโค้ดสี่หกสามนะครับ ก็วันนี้ก็มาคลิปสั้นๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปครับจะได้อะไรมานะครับ ก็มารอรับชมกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ